อ่ะก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะก็ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณที่มาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ขอบคุณมากนะครับอ่ะโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็มาอยู่กับอีเวนต์ใหม่นะเดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนเสียงดังไปนะมา แล้วก็มาอยู่กับอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์พ่วงนะผลพวงมาจากเว้นที่แล้วก็คือเป็นเว้นของลิลลี่นะครับเราก็ทำลิลลี่ไปแล้วนะก็รีวิวไปแล้วนะเพื่อเป็นการ์ดที่โหดใช้ได้เลยถ้าทอยคนสองอ่ะนะคราวนี้เนี่ยอีเวนต์พ่วงมาก็จะเป็น อัปเดตใหม่นะครับจี้เครื่องรางวาเลนไทน์ระดับท็อปอืมโหแต่รูปจี้สวยดีนะผมสงสัยอย่างหนึ่งเป็นอะไรกับหมวกดิชชาร์จมาไหมครับมาทุกเทศกาลเลยโอ้โหมาแบบ ทุกเอาเอาเอาทุกอย่างเลยไอ้หมวกเนี่ยนะครับที่จริงผมอยากให้มีหมวกบิสกิตมาด้วยไอ้หมวกกันเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะเออคือผม ต้องการใช้นะครับ ก็หมวกดิชาร์จก็อ่ะมาเดี๋ยวเราทำดีกว่าเพราะมันก็เป็นหนึ่งในหมวกที่ดีนะครับ หมวกดิชาร์จเนี่ยเอาไว้กันพวกเนรเทศนะ มีอะไรบ้างมีบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบนะครับ Love Edition อันนี้ก่อลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนี้ของดีนะโหสวยด้วยนะ เออน่าใช้นะครับน่าทำมากแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศโอ้โหใครที่เล่นคีมุนน่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับ อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศนะ แล้วก็ Love Edition นะครับสวิตบอทหุ่นไลกาว้าวเมื่อเลือกทอยหน้าหลังแล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาบหุ่นไลกาแล้วก็ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันวิกใช่ป่ะ โหกันวิกหุ้ย ดีทั้งหมดเลยเนี่ยมีกี่จี้ห้าจี้ดีทั้งห้าจี้เลยนะครับ แต่แปลนนี้น่าจะไม่ค่อยได้ได้ใช้หรอกมั้งเพราะว่าตัวใหม่ๆส่วนใหญ่ก็มีสร้างแลนกันอยู่แล้วนะอืมก็จะพวกตัวที่ไม่มีสร้างแลนก็น่าจะหาแปลนกันนะครับ แล้วก็หมวกอาร์คชิล โอ้ โอ้พวกนี้วาเลนไทน์เก่าไม่น่าทำสักอันเลยนะ อืมแต่มันใช้วัตถุดิบน้อยกว่านะใช้แค่สามชิ้น อืม อาอาจจะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะหาอะไรบ้างนะครับมีเพชรอยู่ หมื่นเก้าพัน อยากปิดสักสองจี้นะครับ เป็นไปได้อยากได้สักสามจี้ เปิดเท่า dark เลยไหม ห้าสี่แปดห้าแล้วก็หกสิบอ่ะอันนี้เท่า dark เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกสิบเอ้าไอ้แปลนนี้มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ย บัตรเชิญเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่าก่อสร้าง เฮ้ยรู้สึกว่าเวอร์ชัน dark กับเวอร์ชันธรรมดาจะไม่มีนะเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบ เฮ้ยให้เจ็ดสิบ dark มันหกสิบไม่ใช่เหรอวะแป๊บหนึ่งนะขอกลับไปดูกัน เฮ้ยไอ้แปลนนี้แปลกๆแล้ว กุหลาบต้องสาบ มันอยู่ไหนวะ ใช่อันนี้ไหม อันนี้นี่ใช่ปะ นี่ไงหกสิบใช้เอฟเฟกต์ต้องสาบ อันนี้ฮาโลวีน dark กับฮาโลวีนอะไรมาก่อนวะ อ่า dark อยู่เนี่ยอะ เจ็ดห้าหกสิบเออเวอร์ชัน dark ยังได้แค่หกสิบเลยเฮ้ย เฮ้ยทำมาหักหลังอีกแล้วเฮ้ยโอ้โห เวอร์ชันธรรมดามันห้าห้า อันนี้หกสิบ และไม่มีได้เงินด้วยนะ ต้องไปใส่ orb แทนนะครับและได้หกสิบเลยนะเงินน่ะ เงินตกเมืองอ่ะหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่าก่อสร้าง เจ็ดห้าหกสิบมีแค่สอง skill นะครับ แต่อันนี้มีสาม skill ก็คือจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างเพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็เจ็ดสิบติดต้องสาบหูอันนี้ดีนะเนี่ย แต่เชิญแค่เจ็ดสิบนะครับไม่ใช่เจ็ดห้า โอ้โหแต่ติดกุหลาบเจ็ดสิบก็ก็ดีเลยนะหูน่าทำอันนี้น่าทำอยู่ อันนี้น่าทำไหม อันนี้ก็น่าทำ หูน่าทำทุกอันเลยวันนี้เราจะ balance เอาอะไรดีนะครับเดี๋ยวทำเว้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูว่า อะไรน่าทำไม่น่าทำนะครับไม่ได้สุ่มแบบไหนแป๊บหนึ่งนะ อืมสุ่มแบบธรรมดาชิมิ ชิมิชิมิ อืมใช้อะไร เดี๋ยวนะใช้วัตถุดิบสามอย่างเหรอหนึ่งจุดหนึ่งหุ้ยชิบหายแล้ว A บวกหนึ่งจุดหนึ่ง ลืมดูเลยว่ามันใช้กี่อย่าง โอ้โหสามอย่าง โอ้โหเหมือนเราจะปิด เหมือนเราจะปิดอันนี้จี้ใหม่จี้หนึ่งแล้วก็จี้เก่าเราผมอยากได้เป็นโดรนแม่เหล็กอยู่ โอ้โหว่าไงดีวะ อ่ะลองสุ่มดูก่อนว่ามันออกดีแค่ไหนนะ ใช้วัตถุดิบสามอย่างอีกแล้วโอ้โหไม่ชอบเลยเว้นแบบนี้ มันใช้เยอะอะครับใช้สองอย่างก็พอแล้วหาตั้งสามอย่าง เปิดกล่องฟรีก่อน ไป เดี๋ยวเรามาดูดิว่าเราจะได้จี้อะไรมาเล่นกับอาร์ทิมิสนะครับ จี้ห้าจี้นี่ดีหมดเลยนะผมว่าถ้าใครจะทำก็แนะนำให้ทำนะครับแต่ถ้าใครเก็บเพชรรอตัวใหม่ก็ตามสะดวกนะพุ้ยได้มาแล้วเรานับแค่ A บวกโอเค A บวกแปดชิ้นนะครับ ยังไม่มา เออมาแล้วหนึ่ง ฮ่าฮ่า อ่านึกว่าจะนับสอง อ่าเต็มอันนี้เต็ม เดทก็ใกล้จะเข้ามาแล้วรู้สึกว่าจะสิ้นเดือนนี้มีลุ้นอยู่นะ หลังวาเลนไทน์นี่ก็เก็บเพชรได้ครับ แต่อันนี้มันเป็น ไอ ดี รองผมไงผมเลยมา เอาจี้โหดไว้ปั้น ไอ ดี ก่อนนะครับ มาหาทำจี้ไว้ปั้น ไอ ดี ก่อนตัวละครไว้ที่หลัง เพราะตัวละครเรามีแล้วนะครับอัลติมิท <laughs> ทำจี้ก่อน ไป โอ้ A บวกเราเพิ่งได้อันเดียวนะ เรามีหมื่นเก้าตีกลมๆไปหมื่นเก้าดูดิหมดเท่าไหร่ อยากได้สักสองจี้อ่ะ เราผมว่าจะสุ่มหมด หมื่นเก้าพัน เลยนะครับ ดูที่มันได้เท่าไหร่นะ ไปแบบเร็วๆเลยครับ เพราะวันนี้ เราตั้งตั้งใจมาหมดเยอะ โอ้โห เอ บวก เพิ่งออกชิ้นเดียว โอ้โหแสงเสริงไม่มีเลยนะ ออกแต่ A นะครับ A นี่เราไม่นับเพราะยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว โอ้โห ไม่ใช่ A บวก อืม ไปแบบรวดเร็วเลยครับ โอ้โห แสงสองกล่องไม่มีสักกล่อง โอ้โห พี่เกินไปเปล่า อืม ไม่ใช่อีกครับ โอ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยเว้นเนี่ย เหมือนจะปิดจี้เดียวแล้วก็เก็บเพชรไว้ดีกว่าไหมเรา เพราะว่าสองจี้มันก็ดูเสี่ยงๆยังไงไม่รู้อะดูดิ สุ่มมาหมด สองพัน แล้ว จะ สองพัน แล้วเพิ่งได้ A บวกมันเดียวเอง ก็เป็นเว้นที่ยากนะครับ ใช้ได้ยากใช้ได้อยู่ ไปต่อ หืม ไม่มา ใครทำอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยครับ ปิดไปเท่าไหร่ อย่าลืมมาโม้กันนะ ใต้คอมเมนต์เลย A บวก ตอนนี้ A บวกยังไม่ออกเลย ผมจะได้โม้กับคนอื่นไหมเนี่ย สงสัยจะได้นั่งเงียบๆนะครับ ชิบหาย หืม สำหรับพรุ่งนี้นี่ พรุ่งนี้ใช่ป่ะวันวาเลนไทน์ เออ พรุ่งนี้ก็ใครที่มีแฟนนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนกูจะไปหลบอยู่ไหนของมุมโลกดีนะครับ พรุ่งนี้วาเลนไทน์ชิบหายแล้วกูไม่ออกจากบ้านแน่นอนนะครับ นอนเล่นเกมอยู่บ้านเนี่ยแหละไป สบายใจนะไป ต่อสุ่มจี้ดีกว่านะครับ โอ้โห เออ มาแล้ว โอ้โห หมด สามพัน มั้ง ได้มา เอส หนึ่ง พูดทำไมดวงไม่ค่อยจะมาเลยวะ หรือว่าเรากดเร็วไป อืม สำหรับคนโสดของเรา เอ้ย สำหรับคนโสดอย่างเรานะครับ พรุ่งนี้เราก็หากิจกรรมทำ <laughs> อาจจะดูหนังฟังเพลงอยู่บ้านไหม เออ ถ้าออกไปข้างนอกก็จะเจอ คนมีคู่เขาไปเที่ยวกันนะนะครับ สำหรับผมก็ อืม ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหมือนกัน วาเลนไทน์นะครับ สงกรานต์ค่อยไป <laughs> โอ้โห ไม่ เอ้ย ไอ้แปนเจวอลนี่ว่ะเมื่อกี้เนี่ย อ่า ไม่มา อุ้ย เอ บวกออกยากจังอะ เริ่มไม่อยากทำสองจีแล้วนะครับ ทำจี้เดียวนี่แหละ ทำหมวก ไอ้บัตร เชิญกุหลาบก็อยากได้อยู่นะ เป็นบัตรเชิญเทพ ไอ้เดินผ่านหุ่นไลกาก็อยากได้อยู่ อยากได้สามจีนั่นแหละ เกาะเนรเทศอีก เออ เกาะเนรเทศก็อยากได้ กูจะได้สักอันไหมเนี่ย ดูอัตราดรอป โอ้โห ห่วยแตกนะครับ เออ มาแล้ว สามชิ้น อีกห้าชิ้น หู หูกว่าจะได้จี้หนึ่งเวรกรรมเอ้ย อืม อืม สุดยอดมากครับ สุดยอด หรือว่าไม่ทำหมวกดีวะ <laughs> หมวกเป็นจี้ที่สำคัญมากสำหรับเกมนี้นะครับ ต้องพก ไม่พกไม่ไล่ อ่า กดผิดกดผิด ใครที่มีจี้เล่นอยู่แล้วอ่ะ ผมว่าไม่ต้องทำก็ได้นะ เพราะมันก็เป็นจี้เก่าๆที่พวกเรามีกันอยู่แล้วใช่ไหมเวอร์ชันดงเวอร์ชัน dark ก็มีกันหมดแล้ว ก็ไม่น่าทำเท่าไหร่ครับ แต่อันนี้ ไอ ดี ลองไงก็เลยมาทำให้ดูนะครับ พอดูจากอัตรา drop เนี่ย ไม่น่าทำสุดดู อ่ะ ดูคุณดูเลย มันออกยากมากอะ A บวก เห็นว่าเป็น ไอ ดี ไก่เกมก็ไม่ปล่อยของเลย ให้กูเก็บกว่าจะได้แต่ละเพชรลำบากแค่ไหนรู้ไหม ดูโฆษณาทุกวันนะครับ อื้อหือ มันเอาไปลงหลีกไม่ได้ ไอ ดี นี้อ่ะ ของมันยังไม่ฟูนะครับ เออมาแล้ว อีกสี่ชิ้น โอ้โหจะล่อหมดหมื่นเลยเหรอ จี้หนึ่งหมื่นก็แพงใช้ได้อยู่นะ ยังวะ ยังไม่ออก อืม อืม จะได้สักสองไหมเนี่ยเรา เหมือนจะได้จี้เดียวอะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าไง ที่จริงอยาก ใจจริงอ่ะ มีหมื่นเก้าตั้งใจจะจะทำสักสามเลยนะ ที่แรกอ่ะ ตอนนี้กำลังใจเริ่มแบบเหมือนจะได้แค่สองหรือไม่ก็ได้แค่หนึ่งนะครับ อัตราดอมคือห่วยแตก อัปเดตเกมก็นานนานเกมกว่าจะอัปเดตนะครับ เกือบบ่ายสองครึ่งกว่าจะมานะครับ อืม ยังอีกเหรอ โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ ไอ ดี อื่นยากแบบนี้ไหม เออมาแล้ว ใครอีกสาม โอ้ย สุ่มจนจะหลับนะครับ กว่าจะออกมาให้สะดุ้งสักที อ่า ไม่ใช่ A บวก A บวก โอ้ย ไม่ใช่ หมดไปห้าพันแล้ว อ่า มาแล้ว ไข่อีกสอง ปิดเถอะ จะได้ทำหลายๆจี้นะครับ โอ้ย ตึงเปรี้ย ลืมดูในร้านค้าเลยมันเอาอะไรมาขายบ้าง อ่า หัวใจ อะไรเอาหมด เอาเป็นวัตถุดิบในเว้นเอาหมด ให้มาเหอะ อะไรก็ใช้นะครับ เอาหมด A บวกมายิ่งดีนะครับ เพราะ A บวกจะเป็นตัวกำหนดให้เราทำเว้นต่อ โอ้โห A บวกอยู่แต่ไม่ใช่ของในเว้นนะครับ เมื่อกี้นะ ไปดูร้านมันขายเอาอะไรมาขายวะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ได้อย่างละอันเลยเหรอ เท่าไหร่ร้อยหนึ่งร้อยกว่า อืม น่าซื้อป่ะวะ ก็ใช้ได้อยู่นะน่าซื้ออยู่ ร้อยกว่า ไปไปสุ่มต่อเสียเวลาแล้วไป ขายอีกสอง โอ้โห นึกว่ามาแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ย อืม เป็นอีกอีเวนต์นะครับที่เรารู้สึกตึงเครียดมาก วันไหนที่กูจะปิดจี้เยอะๆเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ รู้สึกเหมือนมันจะหมดเยอะอะ อ่า มาแล้วขาดอีกอันนึงใช่ไหม ไปดูให้ชัวร์นะครับ อ่า โอเค ขาดอีกอันนึง อย่างเงี้ยทำสองจี้ได้ครับ แต่เราเปิดให้หมดเลยดีกว่า ว่าเราทำสองจี้ได้ไหมนะ เปิดยาวๆ เปิดยาวๆ เพชรเราเยอะ อ่า มาแล้ว มา ตามหาจี้ที่สองครับ นับแปดใหม่นะ ต่อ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  อย่าช้า อ่า มาหนึ่งแล้ว อืม ต่อต่อ ทำสองจี้เลยวันนี้คลิปนี้เราเต็มที่นะครับ กว่าจะมีจี้ดีๆกลับมาให้ทำอีกสักทีนะครับ และจี้สวยด้วยนะ ช่วงนี้ไม่มีโมเมนต์แบบ A บวกสองอันมาทีเดียวเลยอะ คิดถึงเหมือนกันนะ ไม่ได้เจอนานเลยนะ แบบนั้นน่ะ เกม ส่วนฮิลดาผมก็จะ จะหาจี้ซับให้มันอยู่นะครับ ตอนนี้เพชร เก็บอยู่ กำลังเก็บเพชรอยู่ ขายไปร้อย โอเค กำลังเก็บเพชรทำจี้ซับฮิลดาอยู่ เพราะผมมองว่าฮิลดามันยังเล่นได้ยาวๆนะ ถึงแม้เดสจะเข้ามาฮิลดาก็ยังเล่นได้นะ ผมมองงั้นนะ อืม มันก็เป็นตัวที่พอสู้กันได้อะ เอบวก หืม เอบวก อย่า ยัง ยัง เอบวก โอ้โห ยัง เอบวก โอ้โห ยังอีกเหรอ เอบวก โอ้โห อันนี้ไม่มีเลย โอ้ย เงียบกิ๊บ บีล้วน เออ มาแล้ว สองแล้ว สาม โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห เกือบนับสามเลยนะครับ สาม ยัง สาม ยัง ยัง สาม ยังอีก โอ้โห เกมบอกให้ปรับปรุงไอ้แต้มลัคกี้นี้บอกว่าให้ทำแพ็คห้ากล่องมาให้แลกห้าแต้ม ก็ไม่ทำมาเห็นไหมกดแต่ละทีมปวดมือแค่ไหนนะครับเกมสงสารผู้เล่นหน่อยโว้ย ไปเปิดกล่องอื่นมันไม่ก็ไม่มีของในเว้นนะครับ เนี่ยกูก็แลกทีละแต้มอย่างเงี้ยมันปวดมือนะครับ ฟังอยู่หรือเปล่า แก้ด้วยนะครับทำแบบห้าแต้มมาเนี่ยห้าแต้มแลกห้ากล่องอะ เออได้กดง่ายๆนะครับ นี่ ขายของอีกแล้ว ยังอีก เออมาสามแล้ว สามแล้วนะ โอ้ยยัง สามแล้วสามแล้ว โอ้โหยังอีก ยัง ของ โอ้โห จี เอส ออกดีจังวะ อืม สุ่มเร็วเครื่องดูค้างๆนะเนี่ย เราเพิ่งจะได้ สาม เอ บวกเองนะครับ แต่เราปิด จี หนึ่งไปแล้ว เราได้ จี หนึ่งมาแล้ว ต้องการจะทำสองถึงสาม จี นะครับ ใจจริงอยากได้ สาม จี มันจะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูอีกที อาจจะได้โดนแม่เหล็กมาเพิ่มนิดนึงนะครับ ผมอยากได้อยู่ โดนแม่เหล็กอะ ของดีอยู่ แต่ก่อนก็เอาไปเล่นกับไกอาใช่ปะอืม โอ้โห ไม่มี A บวกเลย แต่ได้ A มาเยอะก็ดีเหมือนกันนะครับ ยังไม่มาอีก โอ้โห ตอนกล่องมีแสง อู้มาสี่แล้ว ใครอีกสี่ มา โอ้โห เหมือนจะได้ทำสามจี้นะ ถ้าเราครบเร็วอะ ถ้าเหลือสักแปดพัน เออ มา เหลืออีกสาม อาจจะได้ทำสามจี้ได้อยู่ เดี๋ยวเราสุ่มให้หมดเลย หมดหมื่น ได้อยู่มั้ง คิดว่านะ โอ้โห เกลือล้วนๆ เอ บวกไม่ค่อยออกในแพ็คฟรีเลยรอบเนี้ยของเรา จะได้ถึงสองไหมเนี่ย เราเหลือ เก้าพันแปดร้อย แล้วนะครับ ที่จริงผมอยากมีสักเหลือไว้สัก แปดพัน นะ พอจะดันต่อจี้ที่สามได้อยู่ แต่มันจะถึงไหม เดี๋ยวมาดูนะครับ อืม ยังอีก ไอจี้วาเลนไทน์รอบก่อนผมมองว่าไม่มีอันไหนน่าทำเลยครับ อืม ถ้าใครมีจี้ดีอยู่แล้ว รอตัวดีกว่า ตัวที่จะเข้ามามันโหดโหดมาก เฮ้ย มาเถอะลูกพี่ โอ้โห เหลือพันสุดท้ายนะครับ ที่เราตั้งงบไว้ โอ้โห ยังอีกเหรอ แสงออกดีอยู่นะ แต่ว่า A บวกไม่ออก A หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ออกยาก ยากอยู่ อืม จี เอส นี่ออกดีดีนะครับ ไม่เป็นไรเอาไว้รีออฟ ของ ขอของฟรีหน่อยจ้า A บวก ใครทำอะไรบ้างเนี่ย ไป <laughs> เงียบเกิน มาเถอะ โอ้โห ไม่ใช่ มาเถอะ โอ้โห ยังไม่ใช่ มาเถอะ โอ้ย เงียบกริบแล้วเหลือห้าร้อยแล้ว งบที่เราตั้งไว้ ถ้าไม่ถึง แปดพัน ผมจะไม่ทำนะครับ ที่ อ่ะ ไข่เท่าไหร่วะ มันต้องใช้ สิบหก อันใช่ไหม ขาดอีกสอง น่าจะได้อยู่มั้ง A บวกสักสองอันใน แปดพัน เพชรน่ะ โอ้ยังไม่ใช่อีก เหมือนจะได้ทำ สองจี ว่ะ ลางสังเห่ามันบอกอะครับ สุ่มยาวๆไป กดเร็วสุดแล้วเนี่ย มาเกินงบแล้ว ทำ สองจี พอนะครับ เพราะถ้าไม่ถึง แปดพัน ผมจะไม่เสี่ยงทำนะ โอกาสไม่ปิดสูงมาก หรือไม่ก็วันหลังผมจะไปหาเพชรมาเพิ่มให้ถึง แปดพัน แล้วผมจะทำเว้นอีกรอบ แต่มันก็เสี่ยงอยู่ดีอะ เสี่ยงที่จะ แปดพัน หายสาบสูญนะครับ <laughs> อ้าว ไม่ใช่ โอ้โห เราเหลือสองอันหรืออันเดียวนะ เราได้มาสักอันอย่างสุ่มมาเมื่อกี้เนี่ย น่าจะยังนะ อืม บี ล้วนเลยเว้ยเฮ้ย อ่า มาแล้ว ไข่เท่าไหร่ ครบยัง ขาดอีกอันหนึ่งเนี่ย สิบหก มันใช้ สิบหก ได้สองจี้ครับท่านผู้ชม ได้สองจี้ได้สองจี้แอบยากเว้นนี้ก็แอบยากอยู่ อ่ะ เหลือห้าร้อยว่ะเราไปหาอีกห้าร้อยเราก็สุ่มเพิ่มได้แล้วนะ มาล่อกูหน่อยเร็ว A บวกอยากทำอีกเนี่ยเร็ว เกม เจม เจมโอเค มาเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะครับ ก็เราหมดประมาณหมื่นสอง หมื่นสองถึง เกือบหมื่นสองแล้วกัน เพราะเรามีหมื่นเก้ากว่าๆใช่ไหม เกือบหมื่นสอง อุ้ยตกจี้แล้วหกพันเองเฮ้ยคุ้มมะเนี่ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่ เออถึงเราฝืนทำต่อก็น่าจะทำได้อีกนะครับ น่าจะได้สักสามจี้เดี๋ยวผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวไปสุ่มต่อนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวนะจ๊ะคนดูจะหลับเอาไปเราก็แลกไปเลยมึงเด้งอะไรมาเยอะแยะเนี่ยโอ้โหวัตถุดิบมันควรจะอยู่ข้างบนดิวะขี้เกียจเลื่อนลงมาหาอันใหม่นะ เดี๋ยวเราจะทำ บัตรเชิญอย่างแรกเลยบัตรเชิญน่าใช้นะครับ เปอร์มันเยอะแล้วก็มีสาม skill ผมชอบจี้สาม skill แล้วก็หมวก ก็ว่าจะทำหลักๆคือหมวกกับไอ้นี่ส่วนอีกอันนึงผมอยากได้เป็นกันวิกนะครับเดินหน้าถอยหลังสามและมีกันวิก อืมอีกอย่างหนึ่งถ้าทำได้อยากได้ก่อลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศครับส่วนแปนนี่เก็บไว้ก่อนเพราะว่า ไอ ดี มีแปนอยู่แล้ว ถ้าจะทำเนเทศทำก่อลอยฟ้าเนเทศดีกว่าดีกว่าเยอะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะก็ติดตกจี้ละ หกพัน เกือบ หกพัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแล้วก็ ดีนะครับในอีเวนต์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปแลกมาเล่นกับอาร์เทมิสและกันรอรีวิวก็ได้นะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะบัตรไอ้บัตรเชิญไอ้ที่สำคัญนะผมอยากโฟกัสตรงที่บัตรเชิญมันให้มาเจ็ดสิบให้เยอะกว่า Dark อีกและมีสาม skill ด้วยนะครับ ก็เป็นจี้ที่น่าสนใจนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ดอกกุหลาบ ก็สามารถแก้ทางได้ด้วย map ใหม่นะครับก็เป็นโดรนใช่ไหมใช้โดรนและสามารถล้าง buff ได้ ก็ สามารถล้างกุหลาบได้นะครับแต่มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่า โดรนมันก็บางคนก็หาไม่ได้รีหาไม่เจอนะครับคนมันจะซวยอะนะโอเคสำหรับวันนี้ใครปิดอะไรไปบ้างฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวมาโม้กันใต้คอมเมนต์ดีกว่าไปสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ Happy Valentine นะสวัสดีมีความสุขนะครับทุกคนบ๊ายบาย